ใจให้กับหนูด้วยนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจกับเสียงหนูนะคะ หนูอาจจะร้องเพลงยังไม่เพราะมากนะคะ อาจจะยังร้องไม่ตรงคีย์ก็ต้องขออภัยมากๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาร้องเพลงคุณและคุณเท่านั้นค่ะ เป็นเพลงที่คุณแม่ชอบนะคะ ยังไงก็ขอมอบให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ดีโดดีดงแล้วมันเต้นมาทงลงเทาะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหังถือกระโปรงอะเทงมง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  เด่นโดดีดง ลงเทาะลงทง ลงเทาะลงทงจบไปแล้วนะคะกับเพลงโดดีดงนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะที่คอยช่วยเหลือหนูแล้วก็ให้โอกาสหนูค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ที่ยอมฟังเพลงตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงที่3เลย ที่ทนฟังนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ หนูก็อาจจะยังเสียงไม่เพราะมากนะคะ ถ้าผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งนี้คือครั้งแรกของหนูเลยค่ะ ก็ ขอให้ตลาดแสนทองเนี่ย ค้าขายดีๆนะคะ แล้วก็มีหลายๆสาขาสำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ